เบิ่งจ้ะจุ่มเดียวจ้าพี่น้องหมานอีหลี อยากได้เลยจ้ะ เก็บจ้ะพี่น้องเก็บเก็บเก็บเห็ด เห็นบ่จ้าพี่น้องจ้า เบิ่งจ้ะ อ่อนซ้อนหลาย อืม หัวหลุดเลยจ้ะหัวหลุดหัวหล่อน เออ พี่น้องจ้ะ เห็ด เออเห็ดเห็ดเห็ดหมานหมานจ้ะพี่น้อง เบิ่งพี่น้องจ้ะ เห็ด เก็บแบบนี้ก็สิม่วนดีเลยจ้ะ พอแล้วจ้ะพี่น้องเห็ด เห็ดเผิงจ้า เป็นไง โอ้ เห็ดกำลังออกเลยจ้ะพี่น้องตุมุติมิ โอ้ มันแอบจ้ะพี่น้อง โอ้ยพี่น้องจ้า คือม่วนแท้เนาะเก็บเห็ดมาเด้อจ้ามาเก็บเห็ดน้ำกัน สุผู้สุคนจ้ะ คนมาเก็บเห็ด ฟ้าดพี่น้องจ้าเบิ่ง เห็นบ่จ้ะพี่น้อง ป้าดที่โต พี่มันอ่อนซ้อน เก็บเก็บจ้ะพี่น้อง โอ้ย โอ้ยหมานหมานจ้ะหมานอีหลีมื้อนี้ มื้อนี้เป็น มื้อสันวันดีหมานหมานจ้ะ เบิ่งจ้าพี่น้อง เดี๋ยวพิมพ์สิอู้ยสามสี่ห้าดอกทั้งในจ้ะพี่น้อง เห็ดเห็ดจ้ะ อืมเบิ่ง เบิ่งดอกนี่ ป๊าดพี่น้องจ้ะ เห็ด เห็ดอีพ่ออีแม่พี่บ่เอาดอกจ้ะพี่เอาดอกน้อยๆเพราะว่าเอ้าหลุดเลยจ้ะ เพราะว่ามื้อนี้ คือจังมันเลือกได้จ้ะพี่น้องมันเลือกได้เฮาก็เอา เอาแต่ดอกที่เฮาอยาก อยู่ในปานใดก็แอบนะจ๊ะเอาคือเก่า พี่น้องจ้ะ โอ้ย งามงามงาม หมันหมันหมัน ป๊าดพี่น้องจ้ะ คือคักที่เฮ็ดมื้อนี้ อ่อนซ้อนหลาย บ่บ่ค่อยพอแบบนี้เด้อจ้ะ เบิ่งจ้ะ เกิดเต็มที่เลย ตาลายเบิดจ้ะพี่น้องพิมพ์กะ มือเดียวจ้ะ เบิ่งจ้าพี่น้อง มันแอบ เบิ่งจ้ะ เอาได้จากดอกบ่เบิ่งก่อน เอาบ่ได้แล้วจ้า เบิ่งจ้ะ ใหญ่อีหลีแล้วจ้ะ มันสมบูรณ์จ้ะ ดอกนี้อืม เอาบ่ได้เลยจ้ะ จ้าพี่น้อง เบิ่งเห็ดอันนี้เนาะจ้ะเพิ่นว่ากินได้แต่ว่าบ่เอาจ้ะ มันได้เห็ดนั่นหลายแล้ว อืมเกิดคู่กันเลยจ้ะ มันบ่มีมีด เห็ดแครอทจ้ะพี่น้อง พออีกแล้วจ้าพี่น้อง เก็บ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  เก็บเก็บจ้ะพี่น้อง ดอกนี้เป็นยังไง เอาได้จ้ะพี่น้อง เบิ่งดอกนี้กำลังตุมุตุมิ อันนี้ อืม ป้าดพี่น้องจ๋าเบิ่งเห็ด สี่หาดอกเรียงกัน เบิ่งจ้ะพี่น้อง เห็ดอันนี้เคยเอา กินได้จ้ะพี่น้องคนอื่นเห็ดอัน หนังไก่จ้ะ พออีกแล้วพี่ สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้เด้อจ้ะพอกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า เบิ่งจ้ะหมานอีหลีจ้ะกะตาบักใหญ่